แผนผังโครงสร้างองค์กร สำนักงานเทศบาลตำบลบ้านแซว แผนผังโครงสร้างคณะผู้บริหาร ข้าราชการการเมือง สำนักงานเทศบาลตำบลบ้านแซว นางแสงทองอุปป้อ นายกเทศมนตรี นายประสงค์ตุ้ยสุวรรณ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี นายกฤษดาทิวาคำ รองนายกเทศมนตรีคนที่หนึ่ง นายธนพล เลิศศรีพัฒนากุล รองนายกเทศมนตรีคนที่สอง แผนผังโครงสร้างคณะผู้บริหาร ข้าราชการประจำ สำนักงานเทศบาลตำบลบ้านแซว นางสาวนิราวัลย์กองแก้ว รองปลัดเทศบาล รักษาราชการแทน ปลัดเทศบาลตำบลบ้านแซว แผนผังโครงสร้างหัวหน้าส่วนราชการ สำนักงานเทศบาลตำบลบ้านแซว นางสาวกัญญาณกระทง หัวหน้าสำนักปลัด นางสาววิไลวรรณจันทาภูล หัวหน้าฝ่ายอำนวยการ นางสาวดวงพรปาจีนะ ผู้อำนวยการกองคลัง นายชยภูมิสีเขียว ผู้อำนวยการกองช่าง นายวัฒกรวงคำฟั่น รักษาราชการแทน ผู้อำนวยการกองสาธารณสุข นางสาวกชนันท์ทรายทอง รักษาราชการแทน ผู้อำนวยการกองการศึกษา นางสาวกรพัฒน์ปงกันมูล รักษาราชการแทน ผู้อำนวยการโรงเรียน หน่วยงานราชการในสังกัดเทศบาลตำบลบ้านแซว 1. สำนักปลัด 2. กองคลัง 3. กองช่าง 4. กองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม 5. กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม 6. หน่วยตรวจสอบภายใน สำนักปลัดเทศบาล มีหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลเป็นผู้รับผิดชอบกำกับดูแล ภายในสำนักปลัดเทศบาล มีพนักงานเทศบาลเป็นเจ้าหน้าที่ พนักงานจ้างในสังกัดเป็นผู้ช่วย โดยมีหน้าที่รับผิดชอบในการประสานงาน วางแผน มอบหมายงาน ควบคุม ตรวจสอบ ให้คำปรึกษาแนะนำ ปรับปรุงแก้ไข เช่น ติดตามประเมินผล และแก้ไขปัญหาขัดข้องในการปฏิบัติงานของส่วนราชการภายในสำนักปลัดเทศบาล งานธุรการ งานจัดการเจ้าหน้าที่ งานนิติการ งานสวัสดิการเด็กเยาวชน สตรี คนพิการ และคนชรา งานสังคมสงเคราะห์ งานพัฒนาชุมชน งานจัดทำงบประมาณ งานวิจัยและประเมินผล งานวิเคราะห์นโยบายและแผน งานบริหารงานทั่วไป งานเผยแพร่และฝึกอบรม งานเผยแพร่และวิชาการ งานวางแผนสถิติและวิชาการ งานทะเบียนราษฎรและบัตร งานรักษาความสงบเรียบร้อย งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นต้น กองคลัง มีภาระหน้าที่เกี่ยวกับการจัดทำบัญชีและทะเบียนรับจ่ายเงินทุกประเภท งานเกี่ยวกับการเงิน การเบิกจ่ายเงิน การเก็บรักษาเงิน การนำส่งเงิน การฝากเงิน การตรวจเงินองค์การบริหารส่วนตำบล รวบรวมสถิติเงินได้ประเภทต่างๆ การตัดเบิกบี การขยายเวลาเบิกจ่าย งบประมาณ การหักภาษีและนำส่งเงิน รายงานเงินคงเหลือประจำวัน การรับและจ่ายขาดเงินสะสมขององค์การบริหารส่วนตำบล การยืมเงินทดลองราชการ การจัดหาผลประโยชน์จากสิ่งก่อสร้างและทรัพย์สิน ตรวจสอบงานของจังหวัดและสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน การเร่งรัดใบสำคัญและเงินยืมค้างชำระ การจัดเก็บภาษี การประเมินภาษี การเร่งรัดจัดเก็บรายได้ การพัฒนารายได้ การออกใบอนุญาตและค่าธรรมเนียมต่างๆ กองช่าง มีหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับงานสำรวจ งานออกแบบและเขียนแบบ งานประมาณราคา งานจัดทำราคากลาง งานจัดทำข้อมูลทางด้านวิศวกรรมต่างๆ งานจัดเก็บและทดสอบคุณภาพวัสดุ งานจัดทำทะเบียนประวัติโครงสร้างพื้นฐาน อาคาร สะพาน คลอง แหล่งน้ำ งานติดตั้งซ่อมบำรุง ระบบไฟส่องสว่าง งานปรับปรุงภูมิทัศน์ งานผังเมืองตามพระราชบัญญัติการผังเมือง งานการควบคุมอาคารตามระเบียบกฎหมาย งานตรวจสอบการก่อสร้าง งานช่วยเหลือสนับสนุนด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม งานจัดทำทะเบียนควบคุมการจัดซื้อ เก็บรักษา การเบิกจ่ายวัสดุอุปกรณ์ อะไหล่ น้ำมันเชื้อเพลิง งานบริการข้อมูล